Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะเร้าใจนะผมก็วันนี้ก็แน่นอนเลยทุกคนก็รู้อยู่นะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะก็วันนี้ก็วันจันทร์นะผมตอนสองทุ่มก็จะเรียกว่าตัดสินกันแล้วนะแล้วก็จะประกาศผู้ที่ผ่านเข้ารอบนะผมเรียกว่าอยู่ rank Dominator ก็รับกันไปทันทีเลยนะสำหรับเจ้าชิงเตาซอรันนะผมอ่ะสรุปผลลีกของผมหน่อยกันแล้วกันผมก็หล่นจากที่หนึ่งมาแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าหล่นกาวรูดเลยทีเดียวนะก็เหลือแค่เก้าชั่วโมงเท่านั้นนะตอนนี้ผมอยู่ rank Dominator วู้ฮู้ อยู่อันดับที่สามสิบแปดนะผมแปดสิบสามไม่ใช่สามสิบแปด <laughs> มีแต้มอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะผมไม่ได้มีเวลาตีเลยนะอ่ะผู้ลังท้ายก็ไล่มาแล้วนะผมมีแต้มอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะผมซึ่งยังไกลห่างจากผมนี่เรียกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียว <laughs> ดังนั้นเช้านี้เราจะไม่ตีลีกนะผมเพราะว่าจะตีไปทำไมอ่ะนะแข่งแกร่งระดับเราเดี๋ยวไปไล่สุดท้ายเอาก็ได้นะผมวันนี้ก็ยังมีแพ็คมากมายเลยนะก็เมื่อวานก็ผมก็ได้ไล่ตีแพ็คไปบ้างนะผมเพื่อแต้ม Clash of Titan นะตอนนี้ผมก็มีสิบแต้มแล้วนะผมก็ขาดอีกแค่สิบห้าแต้มเท่านั้นดังนั้นนี่จะเป็นหนึ่งในสิบห้าแต้มนะผม Earth Shattering นะผมสำหรับเจ้าอ่า Hypsicoparis นะผม ก็ นี่ไง <laughs> แต่ว่าไม่มีแบงค์เขียวข้างในแล้วนะผมวอน จี เอ็ม ช่วยปรับแพ็คให้เหมือนเดิมด้วยกันแล้วกัน <laughs> แบงค์เขียวหายากจะจัดเลยทีเดียวมาลุยกันดีฝ่านะผมสำหรับอ่าสี่ยกนะผมแห่งจินตนาการ <laughs> ไม่ต้องเอาไปแข่งมากก็ได้นะผมเชื่อเลยว่าต้องสู้ได้อย่างแน่นอนอ่าเราต้องเอาตัวไหนไปดีต้องมีเลือดซะหน่อยนะถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยเราจะเจ็บจุกนะผมเอาตัวนี้ไป อ่าตัวนี้ก่อนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะผมมาลุยกันดีฝ่านะผม ก็ถือว่าเป็นแพ็คง่ายๆนะผมเพื่อแต้ม Clash of Titan เจ ดับเบิลยู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือตัวมันเองเอาไปไว้ไฮบริดได้นะผม <laughs> ก็โจมตีก่อนไม่โจมนะผมโอเคเก็บ stack ไว้ก่อนมาเลยเหล่าฝูงนกทั้งหลายแกคิดว่าจะปลดป้องอ่าฮาซิโกผลิตได้เหรอไม่มีทางเดี๋ยวฉันจะแย่งชิงจากพวกแกไปเอง <laughs> เดี๋ยวฉันจะชิงมาให้ได้มาเลยมีสามแล้วนะผมเรียกว่าถ้าโจมตีเรานี่เรามีสิทธิ์ไปได้เหมือนกันนะดูจากอาการนะผม โจมตีสองไม่ไปนะผมแน่นอนเลยเอ้ยเหลือร้อยแปดสิบแปด <laughs> ฉันนึกอยู่แล้วล่ะ ว่าฉันจะต้องจัดการแกด้วยตัวของฉันเองตายซะจัดการมันแองกิโรซอ ว่าไซมันนี่นะดังตามนะผมนี่นกตัวผู้ชัดๆเรียกว่าขนหน้าอกเยอะจัดๆ <laughs> มาเลยจะนกจักรพรรดิ เรียกว่ามีมงกุฎที่หัวด้วยนะผมโจมตีเท่าไหร่โจมตีสองอีกแล้ว มันรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ป้องกันเออเหลือหนึ่งตลอดเหลือไว้ทำไมหนึ่งหนึ่ง <laughs> เออมันก็เลยเล่นยากไงตรงเหลือหนึ่งเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่แถมเลยไม่ได้ใช้ไม้ตายเลยนะผมตัวสุดท้าย ตายซะนี่แน่เจอโลปัสของฉันหน่อยเป็นไงเออลงไปนอนกองมาเลย <laughs> อย่าทำให้ฉันรู้สึกขนลุกสู้ไม่ได้หรอกอะไรแกมา โดนสามนะผมเหลือหนึ่งอีกแล้วเออ ลงไปนอนกองอีกแล้ว <laughs> กองตลอด เรียกว่ากองเป็นขยะมูลฝอยเลยทีเดียวดังนั้นมึงตายทำเพื่อนกูนอนกองไปสองตัวใช่ไหมนี่นะสองพันนะผมเอื้อลงไปนอนกองเหมือนกัน <laughs> ชนะแล้วนะผมด้วยกริไมมัดของผมนั่นเอง เรียกว่าสีสันลวดลายแฟนตาซีจัดๆสำหรับตัวตะเกะ <laughs> มาต่อกันนะผมโอ้โหมันง่ายอ่ะทุกคนดังนั้นอย่าลืมมาเก็บกันนะผมสำหรับอ่าเจ้าการ์ดพวกนี้นะผมก็อย่างที่พูดแหละเอาไปทำไฮบริดร่างเจ๋งๆได้เหมือนกันนะผมมา เอาแด้มาเลย <laughs> เฮ้ยมันเอาไปทำได้บอกว่าไฮบริด <laughs> ได้ดิต้องได้ต้องได้เชื่อดิเอ่อป้องกันไหมไม่ป้องนะผมโอเคเรามากับพี่นาซูโตไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้นดูโล่ก่อนซะก่อน <laughs> การโจมตีธรรมดาไม่สามารถทำให้ฉันสึกหล่อได้จะบอกให้ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นเพราะไม่รู้จะป้องกันไปทำไมตายก็ไม่เป็นไรเพราะเพื่อนเราเยอะ เชื่อเลยว่าผองเพื่อนเราต้องแก้แค้นให้ได้อย่างแน่นอน เอ้ยโจมตีสามทีนี้ไม่เก็บหนึ่งอ่ะเราตายนะผมเอื้อเรียบร้อยอืมไอ้นกตัวผู้นี่รู้สึกว่าจะรุนแรงเกินไปแล้ว ต้องตายอยู่นี้แล้วล่ะแกโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็อ่าถ้าป้องกัน ป้องกันอยู่ไหมอ่าป้องกันก็อยู่นะผมอ่าแต่ผมไม่ป้องกันอ่ะจะป้องกันไปทำไมอ่ะไม่จำเป็นคนแข็งแกร่งเขาไม่ป้องกันกันหรอกนี่นะลงไปนอนกองอีกตวง <laughs> มาเลยโอ้โหถ้าป้องกันก็อยู่เนี่ยแต่ว่าเราไม่ป้องกันใดๆนั้นโอ้มันโจมตีอาจจะไม่ถึงสี่ร้อยห้าสิบสองก็ได้นะผมโอเคทีเนี้ยต้องป้องกันแล้ว เพราะว่าเราต้องเรียก stack ของมันก่อน <laughs> มีแต้มเยอะเลยสินะ มีห้าเลยนะผมแต่ว่าล้มฉันไม่ได้หรอกนะแค่ห้าของแก <laughs> โจมตีห้าโอ้โห มาด้วยตัวเองเลยนะผมสำหรับเจ้าหัวไม่ฝาดแน่ มาเดี๋ยวฉันจะล้มแกด้วยตัวฉันเองเหมือนกันหนึ่งสองสามนะผมโชว์ความแกร่งไปเลยว่าเรานี่มันแกร่งแค่ไหนตายไม่แน่กัดก็ให้มีหัวโหม่งไม่มง <laughs> ใช้กัดเอาก็พอใช่ไหมโอเคเจออีกแล้วอลันใกล้แล้ววะ <laughs> แต่เลเวลมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะผมก็ได้อยู่นะเรียกว่าเจอซ้ำสามตัวเลยทีเดียวเอ้ย ตัวสุดท้ายไม่ต้องใช้ด้วยทีนี้ได้มงแน่ <laughs> มงมันแต่เกมไม่ตายไม่ได้ใช้ทีนี้ต้องใช้ให้สุด ไม่นะ เดี๋ยวไม่ตายซ้ำด้วยเรียบร้อย โอเคชนะไปแล้วนะผมแจ๋วแจม อ่ะก็ง่ายๆนะผมชนะไปอีกแล้วมายกต่อไปนะผมโอ้โหเริ่มมีบิดแล้วว่ะ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้นะเอาบิดมาข่มเราเหรอไม่มีทางเราไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นอ่าตัวนี้ไปเล่นมั่งนะผมเพราะว่าเป็นตัวที่อาพับจริงๆในสายนี้นะผมใส่แลเพราะว่าไม่มีร่างไฮบริดนะผมมาลุยกันดีกว่านะ ก็ได้อยู่นะเชื่อดิ <laughs> มีเจ็ดร้อยเลยเหรอตัวแรกนะผมนกอ้วนเอ่อไม่ป้องกันอยู่แล้วป้องกันทำไมอ่ะไม่จำเป็นมีแค่สองยังล้มเราไม่ได้นะผมมาเลย กล้าไหมโจมตีสองโอ้โหดูเด็ดเผ็ดมันอุ้ย สงสัยต้องป้องกันซะหน่อยแล้วแล้วไม่ป้องกันเนี่ยสงสัยเราจะเจ็บจุกนะผมโอเคมาดูซิมันกล้าโจมตีอีกนะผมว่ามันกล้าแค่ทีเดียวฮะแหละ โอ้ยโจมจะจัดจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่โอ้โห โจมแล้วโจมอีก แต่ทีนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แล้ว รู้สึกว่ามันจะมากเกินไปแล้ว เรียกว่ายอมนิดยอมหน่อยนี่โจมใหญ่เลยนะนี่นะโจมใหญ่เลยตาย <laughs> มา นี่มันเปลี่ยนว่ะอารันก้ามาตัวที่สองแล้วผม เอาตัวมันเองมาตัวสุดท้ายนะผมโจมตีสามตายดิครับเรา เจอเราเล่นเด็กเร็วเข้าไปทำอะไรไม่ถูกนะผมฝั่งโน้นโอเค <laughs> สแต็กก็ไม่มีจะดิ้นรนไปทำไมแพ้อยู่เด้ตายซะ ก็มันให้เราใช้พืชเราก็ขยี้จะจัดอยู่แล้ว <laughs> ลงไปนอนกองนะผมมาตัวสุดท้าย เข้าการแล้วมาเป็นของฉันซะเถอะ ขอเลเวลร้อยสามหกได้ไหม <laughs> อ้าวอย่างนี้ก็สวยดีครับเงี้ยจัดการไปเลย ดิบโรดูคัส ตั้งท่าอย่างสวยทุกคน กระจายดีครับอย่างเงี้ยเอ้ยตูมพันแปดเอือ <laughs> ชนะแล้วนะผมโอเคเจ๋วแจม อ่ะก็เข้าสู่ยกสุดท้ายสักทีนะผมแจ๋วแจ๋วเลย <laughs> มีนกอ้วนสองตัวเลยนะโอ้โห แข็ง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 ขึ้นมาต้องเยอะนะผมอ่าไม่มีแล้วว่าตัวแถวนี้ผมเอาดิโปรดูคัสไปก็แล้วกันแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะผมโอเคน่าจะไหวอยู่นะ ได้แหละได้แหละเชื่อเลยทุกคนมา ก็อัตราแรกเข้าก็แค่สี่แสนเท่านั้นนะผมไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ศึกนี้แหละ ที่ฉันจะพังงาดใช่ไหมน่าจะใช่อยู่ <laughs> ได้การ์ดได้อย่างง่ายดายไม่เหมือนแพ็คแดงเมื่อวานนี้นะผมโอ้โห <laughs> เรียกว่าอำมหิตสุดๆแพ็คแดงแรงสามเท่าอ่ะ เอ้ยยังอยู่ได้สบายเอาแด้สงสัยต้องป้องกันซะหน่อยนะถ้าเราไม่ป้องกันนี่เราจะเจ็บจุกนะผม <laughs> เพราะว่านกอ้วนสองตัวนั่นก็อันตรายเหมือนกันนะผมเพราะว่าอ่ามีเลือดแล้วก็ damage ด้วยมา โจมตีสองโอเค หมด stack ไปนะผมเสร็จเราทีนี้ เรียกว่าง่ายจัดๆถ้าเอานกตัวผู้มาเนี่ยเราจัดการได้ง่ายๆอยู่แล้ว <laughs> โอเคเหลือสองนะ ตายจัดการมันนี่นะตะกี้ฉันเป็นพระเอกไงแกจำไม่ได้หรือไง เฮ้ใครจะมาลุมฉันยังไงฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้วมาเลยเจ้านกอ้วนตะกี้แกไม่เห็นอานุภาพความรุนแรงของฉันหรือไงมันบอกไม่เห็นโอ้ย <laughs> อ่ะโอเคอย่างนี้ก็ได้ดีครับเก็บ stack เอาไว้นะโอเคป้องกันสองอุ้ยมันก็เก็บจุกๆเหมือนกันนะ stack มีหกเลยนะผมเดี๋ยวแจม ดูซิว่ามันจะทำยังไงนะผม โจมตีหกโอ้โหกาวถอนรากถอนโคนเอื้อ ไปเลยดิปโลดูคัสนะผมออกมาแกใช้ไฮบริดใช่ไหม ฉันใช้ไฮบริดบ้างไง <laughs> เรื่องมีแล้วเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งนอกนั้นเก็บไปเพื่อนหมดเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่เท่เอาเด้ตาย นี่นะเรียบร้อยเอื้อลงไปนอนกองมาตัวสุดท้ายเลยผมลิมโนชิรัสนะผมมาเลย <laughs> แกที่เหลือตัวสุดท้ายจิตใจก็คงจะฟอนฟอแล้วคงทำอะไรฉันไม่ได้ คงทำให้ฉันมีรอยขีดข่วนได้แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้น จากกรงเล็บอันทื่อของแก ฉันจะโชว์การโจมตีที่แท้จริงให้แกดู ดู ดูเป็นฟันตาไว้ คำรามซะหน่อยมีท่าคำรามแล้วใช่ไหม <laughs> มงนางตามเรียบร้อยสี่พันเลยอ่ะ <laughs> สี่พันสิบเก้าเลยนะผมชนะแล้วเจ๋วแจม อ่ะก็เจอเซราท็อปน้อยของผมจัดการไปแล้วนะผมได้แล้วนะฮัสโคโพเรส แฟมไม่มีแบงค์เขียว <laughs> ทรามเจดบิลโอ้โหได้น้อยมากเลยหกสิบห้าอือหือบอดหลอ จะนกหัวไม่ฟาด อ่าก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะผมเป็นสิบเอ็ดแล้วนะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆว่ะมันต้องลุยกันยาวๆซะหน่อยนะผมอ่ะมาต่อกันดีฝ่ายนะผม Battle Stage แปดสิบหกนะผม อันนี้แหละที่กูตั้งใจจะเล่น <laughs> จริงๆแล้วคืออันนี้แหละที่ผมตั้งใจจะเล่นนะผมอ่าแต่กลัวคลิปมันสั้นไงก็เลยอ่าฝาดอ่าแพ็คอื่นไปด้วยมันจะได้ง่ายขึ้นนะผมเดี๋ยวผมจะต้องใช้อ่า ตัวที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้หน่อยนะผมอ่ะผมจะใช้โดโด้นะครับผมอ่าพอโดโด้ปุ๊บพอมันเปลี่ยนเนื้อมาใช่ไหมผมก็จะใช้น้ำจัดการมันนะผมมีแค่พันแปดเองไม่เท่าไหร่นะผมพันแปดนี่แต่เราต้องมีเลือดหน่อยนะเพราะว่าเพื่อที่จะแบบว่าอ่าให้มันแบบเสีย stack เยอะๆไงเรื่องมันมีเท่านั้นแหละก็ อ่าตัวน้ำใช่ไหมตัวน้ำผมจะเอาตัวนี้ไปนะผมพอจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะมันก็จะเหลืออ่านกกับน้ำนะผมซึ่งนกกับน้ำเนี่ยในที่นี้เราต้องเอานกไปนะผมหรือว่าเราจะเอาพืชไปดีวะ ถ้าเราเอาพืชไปนี่โหหนักนะหนักนะตัวน้ำนี่มันแข็งแกร่งมาก <laughs> เรียกว่าหนักจัดๆว่าตัวน้ำแข็งแกร่งมากเลยนะผม เนี่ยแหละผมว่าดีแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะเอาเจ้านกตัวนี้ไปกันแล้วกันนะผมใส่กันให้สุดเลยทีเดียวเลเวลสามสิบเหมือนกันมาลุยกันดีฝ่ายนะผมน่าจะเป็นอย่างที่เราคิดแหละมา ดูซิว่าจะสามารถล้ม Battle Stage นี้ได้หรือไม่นะผมมา <laughs> เรียกว่าหวั่นใจสุดๆโอเคมาเก็บ stack ไว้หนึ่งนะผมสำหรับเจ้าโดโดมาเลย <laughs> ถ้า battle stage นี่ถ้าเราตายไม่ได้นี่เรียกว่าผ่านไม่ได้เลยเนี่ยอุ้ยมันเปลี่ยนน้ำมาว่ะมันไม่เปลี่ยนเนื้อมาว่ะชิปและชิปและเอ่อชิปจัดๆเลยทีเดียวแต่ไม่เป็นไรเราพอสู้ได้เชื่อดิเอ่อเราต้องอืมมันเก็บ stack ไว้หมดเลยวะโอเค ไอ้ป้องกันหนึ่งอะโถไม่บอกเราด้วยอะ <laughs> ตายแล้วมันไม่เปลี่ยนเนื้อมาว่ะโอ้โหอาการนี้เจ็บจุกๆโจมตีสองนะผมโดนสิครับอย่างงี้เจ็บปวดมากโอเค แต่ก็ไม่เท่าไรหรอกเรามีหกนะผมเก็บ stack ให้หมดป้องกันสองนะผมมาเอาแน่ <laughs> เฮ้ยจริงๆเราไอ้นี่ก็ได้นะแต่ไม่เอาอะเอาเงี้ยโจมตีสามนะผม เอื้อเจ็บจุกเหมือนกัน อ่าเราต้องคิดให้ดีแล้วนะอาการนี้นะผมเราต้องเปลี่ยนตัวนะผม ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเนี่ยเราจะใช้ stack เยอะมากนะผมมา โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็เรายังไหวนะเรายังไหวอยู่ <laughs> เรายังไหวนะเรายังไหวอยู่เราก็ป้องกัน อ่าป้องกันสามก็พอเหลือไว้เพื่อนเปลี่ยนตัวโอเคมา ตายนี่นะตบก็ให้ดีนะเราเอานกตัวนี้มานะผมทีแรกผมกะว่าจะเอานกตัวแปดร้อยมานะผมซึ่งอ่ามีเลือดแค่ สองพัน เท่านั้น <laughs> สองพัน นิดๆเท่านั้นแปลว่าเสี่ยงจัดๆเลยโอเคนึกแล้วแหละว่าแกต้องทำอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะจัดขบวนใหม่ออกมาโดโด มีตัวเดียวแท้ๆ <laughs> โอเคมา อี อย่างที่เราคำนวณไว้ไม่มีผิด มันมีหกแล้วนะผมแต่ดูที่ว่ามันโจมตีเท่าไหร่มันโจมตีห้าแน่ๆผมดูแล้ว <laughs> โจมตีห้าจริงด้วยเหลือหนึ่งโอเค เออแต่ stack เราเต็มนะไม่เท่าไหร่นะผมมาเลย <laughs> คิดว่าฉันจะใช้นันดาหรือไงไม่มีทาง โจมตีหมดแม็กยังล้มแกไม่ได้เลยมึงเนี่ย <laughs> เสร็จแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่นะผมแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลยเมืองตาย <laughs> เราออกก่อนได้เปรียบนี่นะ ไปซะ มา <laughs> เดี๋ยวแกตัวสุดท้ายแล้วสินะโกโก้ ดูซิว่าแกจะทำไงโกโกซอแรนนะผมไม่ทำอะไรเลยนะผมไม่ทำอะไรเลยปิดฉากโอเค โอ้โหนกตัวเดียวจัดการหมดเลยอ่ะไม่ได้อย่างนี้สิ <laughs> นกมาแรงวันนี้นี่นะถีบหน้าก็ให้มันจะจัดเอื้อ เก้าพันห้าร้อย นะผมชนะไปได้อย่างสวยสดงดงาม <laughs> เจ้าจำแวนก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะผมแล้วก็ดีเอ เจ็ดพันนะผม มายกต่อไปยกสุดท้ายแล้วนะผมเลเวลแปดสิบเจ็ดเฮ้ยทำไมแปดสิบแปดกับแปดสิบเก้าไม่เปิดอ่ะอ๋อมันจะเปิดได้ไงเพราะว่าเรายังไม่ได้ตีอันนี้นะผมผมลืมไปลืมไปอ่ะมาปลดล็อกอ่า yutyrannus นะผม โอ้โห yutyrannus ตัวแรกเลยอ่ะ <laughs> แจ๋วแจ๋วเราจะต้องมีน้ำสักตัวหนึ่งนะผมน้ำอุ้ยตัวนั้น damage เก้าร้อยนะเราก็ต้องมีน้ำที่มีเลือดด้วยว่ะ ถ้าไม่มีเลือดนี่สงสัยจะไม่ไหวตึงนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็อ่ เราจะต้องมีเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมชับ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 เลงก่อนมันเปลี่ยนมาเราต้องมีพืชสักตัวหนึ่งนะผมสบายสบายแฮเก้าร้อยดีกว่าโอเค ถีบแบบจ้างๆอ่ะขอจ้างๆสักทีหนึ่งแล้วเราก็ต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งก็น่าจะผ่านแล้วแหละทุกคนเนื้อนี่เราต้องมี ไม่ได้ว่ะเราต้องมีอืมน่าจะสวยอยู่ <laughs> เฮ้ยแต่มันเปลี่ยนตัวไอ้นี่มานะมันเปลี่ยนตัวสุดท้ายมานะมันต้องอยู่ตัวสุดท้ายเลยนะเก้าร้อยเลยนะเก้าร้อยนี่อันตรายมากเลยนะ ได้ดิเชื่อดิว่าได้อยู่แล้วอะโจมตีสองก็ล้มได้แล้วอะเราต้องเหลือป้องกันแน่นอนมาลุยกันดีกว่า มา <laughs> แกเตรียมตัวเตรียมใจจะมาอยู่กับฉันแล้วอย่าง yutyrannus เอ่อเก้าร้อยเราต้องป้องกันไหมไม่ต้องอะโถ่เอ้ยติ่มติ่มพูดเลย <laughs> เบเบทำอะไรเราไม่ได้ง่ายๆหรอกเอ้ยเปลี่ยนตัวนะผมนั่นเสร็จเราทีนี้ <laughs> มีพันสามเท่านั้นเอ้ยโจมตีหนึ่งโดนหลอกเอ้ยเอาแน่ <laughs> ก็เล่นง่ายขึ้นไง stack มันก็ไม่เหลือแล้วนะผมแล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งโอเคยังไงเราต้องเก็บ stack ให้ได้นะผมเพื่อตัวสุดท้ายถ้าเราจริงๆผมล้มมันได้เลยแต่ว่า ต้องเก็บ stack อะทุกคน <laughs> เอ้ยถ้าไม่เก็บ stack ตัวสุดท้ายเราป้องกันไม่อยู่แล้วเราก็จะแพ้ไปนะผมโอเคครบแล้ว <laughs> แกตายอย่างแน่นอน ฉันดูอนาคตแกแล้วฉันเห็นลางมรณะในตัวแกเป็นหัวกะโหลกขึ้นที่หัวเลยทีเดียวโจมตีสามว่ะคุณเลือนหนึ่งด้วยว่าฉลาดมากเอ้ยมาเลยเจ้าบอทกบฏ <laughs> ฉันมีต้องพันสามแปดสิบสาม เออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเหลือหนึ่งใช่ไหมจำได้ อะแต่ วิมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยนี่นะเก็บไว้ตัวหลังใช่ไหมตาย <laughs> มาออกมา เออชิไรโนซอรัส เท่มากเลเวลสี่สิบนะผมนี่เรียกว่าเล่นกันเต็ม max ต่อเต็ม max โดนนี่ครับเออเฮ้ยมันเหลือ stack หนึ่งหรือเปล่าตะกี้ ไม่ได้สังเกต <laughs> ไม่ได้สังเกตว่ะแต่ว่าไม่สนอยู่แล้วหนึ่ง สอง แสนนะผมโอเคเผื่อมันเหลือ stack หนึ่งนี่เก้าร้อยนะผมป้องกันหนึ่งสองสามสี่นะผมเอาแด้ เอ้ยตาย นี่นะเอาเด้สูตรหนึ่งใช่ไหมมา ผมไม่มั่นใจนะตะกี้ <laughs> ไม่มั่นใจสุดๆเหลือหนึ่งจริงๆด้วยโอ้โหเกือบไปแล้วกู <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ดิอุตส่าห์คิดแผนนี้ขึ้นมาโอ้ย ทำอะไรจิ๊บจิ๊บ การโจมตีอ่ะมันต้องประมาณนี้ทำให้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยว legend ระดับสามจะสอนให้ดูนี่นะกัดเขาให้เรียบร้อยชนะแล้วนะผม <laughs> กระเด็นเข้าการ์ดไปเรียบร้อยไปของกูซะเถอะมึง <laughs> แฟนก็ได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะผม แล้วก็ปลดล็อก yutyrannus ว้าว โอเค ก็ได้มาแล้วนะผม ผมก็มีหนึ่งใบแล้วนะผม <laughs> หนึ่งตัวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะผม อ่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีนะสำหรับ Battle Stage ของผมนะสำหรับใครที่บอกว่าทำเวลอยู่ก็อย่าลืมมาตี Battle Stage กันนะผม มันก็จะมีการปลดล็อกการ์ดให้เราด้วยแหละทุกคน โอเคอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะผม ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม ไปจริงละ see you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ